สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ก็วันนี้โอเค ต้องบอกก่อนว่าจากในคอมเมนต์เนี่ยที่คอมเมนต์มานะคะ ก็มีคนอยากที่จะเจออยากจะเห็นพี่สาวปุ๋มปิ๋มนะคะ ซึ่งเป็นโบราณวัตถุ <laughs> โอ้ ล้อเล่นล้อเล่น นี่นะคะคือพี่สาวคนโตของปุ๋มปิ๋มนะคะ ของสี่พี่น้องในบรรดาสี่พี่น้องนะคะ นี่คือตัวเจ้ของเรา แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ป๊อปปี้ค่ะ
เจรู้ไหมว่าเจไม่ต่างกับไอ้แปมเลยอะเจ๊เจ๊เหมือนแปมเป๊ะเลย ก็คือพี่สาวคนโตนะคะ ชื่อป๊อปปี้นะคะ อายุเท่าไหร่แล้วหรอ
เย่หาที่เข้าใจ
โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำอะไรปอลอเดี๋ยวปิ๊งตามลงมา ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราก็ไปชมกันเลย เจ๊ใครเป็นคนคิดเมนูอ่ะ ใครเป็นคนคิดว่าจะทำเมนูนี้
ดู Cooking with Dog เมื่อคืนนี้แล้วอยากกินบ้าง
อ๋อ นี่คือ reference คือ Cooking with the Dog เหรอ
เอาหรอ Cooking with Dog มาทำอีกสูตรหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันเป็นสูตรตอนที่แบบทำกินที่เมืองนอก
พี่สาวปิ่มนะคะ เคยไปอยู่เมืองนอกมา ก็คือไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
มันเป็นเมนูที่คนคิดว่ากินแล้วจะ healthy
ซึ่ง
มันไม่ healthy
<laughs> แล้วก็เมนูที่เราจะทำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ
สลัดมักกะโรนีมักกะโรนี
เอา อ้าวปิ๊งมาแล้วเหรอ แน่นอนว่าส่วนประกอบส่วนส่วนประกอบกรอบกรอบส่วนผสมอย่างแรกนะคะ ซึ่งเป็นพระเอกของเราเลย นั่นก็คือ
มักกะโรนี
นี่คือการ present ของพี่สาวปิมนะ ทุกคนก็ <laughs> ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ
มักกะโรนี
มักกะโรนีนี่เป็นของชาติไหนนะ
ที่ นางเป็นเด็กเรียน
อิตาลี
อิตาลีถ้าเกิดเป็นของอินเดียจะคืออะไรรู้ไหม
อะไร
ไม่รู้
มักกะโรตี
โด
นี่ป่ะ
<laughs> ใกล้ละ ปิงเป็นโจร
เป็น Masked Singer เว้ย
ไกลแค่ไหน
The Mask Singer อันนี้เป็นหน้ากากอะไร
วันนี้เราจะไม่ไม่เผยเผยหน้านะฮะกากผ้าคีริ้วเราขอพักรักษาตัวก่อน
ตอนนี้ปิ๊งเป็นอะไรนะ เป็นต่อมน้ำลายอักเสบทั้งสองข้าง
หน้าแม่งบวมเป็นข้างคก
<laughs> โอเคค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ นั่นก็คือมักกะโรนี เฮ้ อย่างที่สอง
มักกะโร
แตงกวา แครอทนะจ๊ะ
Chicken breast
แอปเปิลเขียว
ใส่แอปเปิลด้วยหรอ
มันจะได้หวานไงประเด็นคือว่า
แอปเปิลเขียวมันเปรี้ยวนะเจ๊
อยากให้มันแบบเปรี้ยวหวานนิดนึงไงเพราะว่าไม่อยากใส่ไอตัว rice vinegar กับ
ตายฮะ
น้ำตาลเพิ่มมัน
กรุณาแปลด้วยครับ rice vinegar
น้ำส้มสายชู ไม่ต้องไม่ต้องปิดราคาก็ได้ ใครๆเขาก็รู้ว่ามันฝรั่งหัวละเท่าไหร่แหมจะปิดเพื่อ มันฝรั่งค่ะ มะเขือเทศค่ะ
อันนี้พอดีเห็นมันลดราคาแล้วว่าน่าจะใส่ได้
<laughs>
Dragon fruit
มันเรียกว่าอะไรนะแก้วมังกร เออ เน่งี้แปลว่าต้นหอม
ย่า
อ๋อ อันนี้โอเคเป็นครีมสลัดเลยเนาะและสุดท้ายนะคะมัสตาร์ด
ไหล เหมือนจะ
อันนี้คือเราจะเอาอะไรต้มเหรอ
มักกะโรนี
เราจะเอามักกะโรนีต้มลงไปนะคะทิปอย่างที่บอกก็คือ
ใส่ ใส่เกลือลงไปก่อน
จะยังใส่เกลือลงไปจำได้ไหมตอนนั้นที่น้องแปมต้มมันฝรั่งอ่ะน้องแปมก็ใส่เกลือลงไปนะ เอามักกะโรนีใส่ลงไปเลยไหม
ใช่ใส่ไปเลย
โอเค ต้มกี่นาทีคะ
ดูที่ด้านหน้าซองเลยมันจะมีเขียนไว้ว่ากี่นาที สูตรเนี้ยให้ต้มมักกะโรนีให้ overcook นิดนึง
เช่นสมมุติว่าถ้าเขาให้ต้มห้านาทีก็ให้ต้ม
สักหกนาทีเจ็ดนาทีอะไรเงี้ย เพราะว่าพอมันพอมันเย็นแล้วมันแข็งไง
อ๋อ มันก็จะยิ่งแข็งเข้าไปอีกใช่ไหมเจ๊ทำอะไรอยู่เหรอ
ใช่ถ้าเกิด ปอกมันปอกก็จะมันมัน
ครั้งที่แล้วน้องแปมก็ปอกมันอะ
พูดจาไม่สุภาพนี่ปอกมันฝรั่งสิคะ
เมื่อกี้เจ๊บอกว่าอะไรพูดจาไม่สุภาพนะ
ปอกมัน
อ่าทำไมอะ
ต้องบอกว่าปอกคุณ
ปอกคุณ
นี่คือมุกของคนที่จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เอ แบค กันเหรอ สวัสดี
แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋า
อันนี้เราก็จะหั่น
หั่นให้มันเป็น
ลูกเต๋าเหรอ
ลูกเต๋า
รู้สึกว่าเครื่องอืดๆเนาะเจ๊เนาะ ไม่ใช่กล้องอืดนะ เจ๊อะอืด
ง่วง
<laughs> นี่คือเป็นการบังคับให้พี่สาวลงมา ทำ cooking นะคะ เย่มันฝรั่งเสร็จแล้ว
พอเราหั่นมันฝรั่งเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เอามันฝรั่งไปไปไปต้มให้มันสุกนิดนึงใส่โป๊ะ
อ่ะ
เคยกินโคสลอไหม
โคสลอ น้องหมิ่มไม่ชอบอ่ะ น้องหมิ่มไม่ชอบกินโคสลอ น้องหมิ่มชอบกินสลัด ทูน่าของ เค เอฟ ซี น้องหมิ่มไม่ชอบกินโคสลออ่ะ
ไม่ต้องกิน
<laughs> เจ๊ป๊อปนะ เป็นคนที่ตัดปัญหาง่ายๆด้วยการ ก็ไม่ต้องกินสิ ก็ไม่ต้องทำ ก็ไม่ต้องเอา ก็ไม่ต้องเริ่ม แค่นั้นแหละ จบ อืม ง่ายดี นี่เราจะใช้มะเขือเทศประมาณนี้นะคะ
แครอทแล้วก็หั่นให้มัน ขูดให้มันเป็นฝอย
น้องหมิ่มขูดได้ไหม
นี่มันจะลงแรงเลยหรือ
ครั้งที่แล้วก็ให้น้องแปมทำทุกอย่างแล้วตัวเองก็ช่วยบี้มัน แล้วงานอดิเรกเจ๊ทำอะไร แต่น้องปิ่มรู้นะ น้องปิ่มเตรียมแฉแล้ว ทำอะไร
อ่าดีเลย
เวลาเจ๊เครียดๆอะไรเงี้ย เจ๊ทำอะไร พูดมาเลยไม่ต้องอาย
ออกกำลัง ออกกำลังกายร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
คือปิ่มอยากจะให้เน้นในในกิจกรรมที่สองของนาง นั่นก็คือการร้องเพลงนะ ขอเผาเลยนะตรงนี้นะ คือนางเนี่ยเป็นคนที่ชอบร้องเพลงคาราโอเกะมากนึกออกไหม แล้วคือปิ่มเนี่ยเป็นครูสอนร้องเพลง คือเวลาเราสอนเด็กเนี่ยเราก็เหมือนนั่งอยู่ในแบบห้องร้องคาราโอเกะทั้งวันแล้วนึกออกไหม มีช่วงหนึ่งที่เจ๊ป๊อปนะ ตอนนั้นนางยังเรียนอยู่เลยมั้ง แล้วนางเนี่ยเวลานางเครียดเนี่ยนางก็จะลากเพื่อนไปร้องที่ตู้คาราโอเกะ สมัยที่ยังมีตู้คาราโอเกะนึกออกไหม ที่เป็นตู้ตู้อ่ะ เออ แล้วก็มีไมค์สองไมค์อะไรอย่างเงี้ย แต่โชคดีที่เราไม่ได้เรียนมหาลัยเดียวกับนาง เราเลยไม่โดนลากไป
สงสารเพื่อนมากเลย
เหมือนนั่งฟัง The Voice ที่ที่ไม่ที่ไม่ได้กดหันมาตอนไปออดิชั่นอ่ะ เออ
ไม่เอาไว้ลองแก้เครียดไม่ได้ร้องจริงจัง
ไม่อยากจะนึกเลยว่าร้องแก้เครียดจะเป็นยังไง ขนาดร้องที่บ้านยังพัง คือวันไหนที่นางไม่ได้ร้องคาราโอเกะที่ตู้ที่มหาลัยนะ นางจะกลับมาร้องที่บ้าน พอนางกลับมาร้องที่บ้านเนี่ย คือพอนางแบบพอทุกคนขึ้นข้างบนแล้วนางก็จะแบบว่า เออ อ่ะ โอเค จะแบบเฮ้ยปิ่มวันนี้ร้องคาราโอเกะกันไหม ปิ่มกับน้องแปมปิ๊งอ่ะ จะหันหน้า จะหันหน้ามองมองมองกันแล้วว่าเฮ้ยขึ้นเถอะ สลายโต
พูดเธอใส่ลายเจ้
คราวนี้ เราก็เลยแบบว่าเราก็เลยเอาให้น้องขึ้นก่อนแล้วเราก็เลยเสียสละเป็นคนขึ้นคนสุดท้ายคราวนี้พอเรากำลังจะเก็บของขึ้นปุ๊บอีเจ๊ป๊อปเจ๊ป๊อปพูดขึ้นมาก่อนเลย จะไปไหนล่ะ ร้องเพลงด้วยกันสิมันคือคือ่ในใจเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ไม ไม่เวลา
แล้วคราวนี้เพิ่งกลับมาร้องเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองคือนางก็เลยแบบว่าทุกคนรู้จักแอปไอ้นี่ไหมแอปพลิเคชันสมูอะที่มันให้ร้องเพลงอัดได้อะไรเงี้ยคือปิ่มมันรู้จักตั้งนานแล้วคือเราอยู่ในวงการนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีแอปนี้คือเหมือนเจ๊ป๊อปเพิ่งรู้ เจ๊ป๊อปเพิ่งรู้แล้วเจ๊ป๊อปก็ตื่นตาตื่นใจมากเลยกับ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 อีแอปสมูเนี่ยแล้วเจ๊ป๊อปก็บอกว่าเนี่ยน้องปิ่มรู้ไหมน้องปิ่มรู้ไหมว่ามันมีแอปพลิเคชันหนึ่งที่มันแบบว่ามันร้องเพลงได้นะมันคาราโอเกะเราก็คิดในใจเอาแล้ว
ไม่
ด้วยความที่แบบว่านางคือนางเก่งอ่ะนางก็เลยแบบว่ามีมีมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเยอะตามสติปัญญาของนางอะไรเงี้ย
ไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่ามันเครียด
คราวนี้ เออปิ่มเป็นคนที่ทำงานใต้ความกดดันไม่ได้ปิ่มบอกเลยแต่พี่สาวปิ่มไม่ชอบมันรู้สึกว่ามัน challenge มากมัน challenge ตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งเออก็ปล่อยนางไปเถอะนะ แล้วประเด็นเอากลับมาที่สมู เมื่อวันก่อนไอเราก็อยู่ในห้องนอนสักพักหนึ่งได้ยินเสียง
ไม่ร้องเพลง
คือพอร้องเสร็จปุ๊บมันก็จะมีลิงก์ให้แชร์ใช่ไหมแล้วนั่งแชร์แชร์ลงในไลน์ให้น้องฟัง มันอยู่จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ไอเราก็เออเฮ้ยเจ๊ปั๊มมันสมูอะไรมาวะอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเฮ้ยเนี่ยคนนี้ร้องเพลงเพราะต้องส่งให้เลยเปล่าแชร์คลิปตัวเองเว้ยแก พอเรากดฟังเราก็เออ
น้องมันกูสอนร้องเพลงใช่ไหมให้มันช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วก็แค่อัดเพลงแล้วก็บอกว่าคนนี้ร้องพอนะให้เข้าไปฟัง
เออคือตอนที่นางส่งมานางพิมพ์มาว่าคนนี้ร้องเพราะนะ ลองเข้าไปฟังสิเดี๋ยวแคปให้อ่านเดี๋ยวตัดมาให้อ่านเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตัดมาให้ดูตกใจตั้งตัวไม่ทันเห็นหน้าพี่ตัวเองแบบ
ไม่ใช่เพราะว่าปกติอะส่งลิงก์ไปก็ไม่ค่อยส่งลิงก์ไปก็ไม่ค่อยเปิดอ่าน
แต่ว่าเอาลองฟังเนอะเออก็ไม่แย่นะก็ไม่แย่เออก็โอเคพัฒนาจากตอนที่เรียนตอนอยู่มหาลัยขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
สงสารเพื่อนมากเลยเพื่อนเพื่อนชื่ออู๋พามันไปนุกเกือบทุกทุกตอนเที่ยง เข้าไปนั่งตู้กับว่าติดปะ อู๋เราขอโทษนะ
สงสารพี่อูแล้วนี้นะคะก็คือมักกะโรนีสุกแล้วนะจะแบบก็
เคล็ดลับคืออย่าล้างน้ำ
อ๋อคือห้ามล้างน้ำเหรอเมื่อกี้คือไม่ได้ล้างใช่ไหม
no no เมื่อกี้ไม่ได้ล้างเมื่อกี้ก็แค่มาวางไว้สะเด็ดน้ำเทน้ำทิ้งเฉยๆถ้าล้างน้ำปุ๊บอะความเหนียวของสปาเกตตีมักกะโรนีมันจะหายไปอันนี้เราเราซีลไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรา
แล้วทำไมต้องซีลอ่ะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันด้านอะมันแข็งล้างชิวๆก็ได้โอเคนี่เราก็จะมีของครบแล้วเราก็มีแอปเปิ้ลเขียว
มีแอปเปิ้ล แตงกวาน้องบิ่มไม่ชอบแตงกวา
แตงกวา ถ้าไม่ชอบแตงกวาก็เขี่ยทิ้ง
อันนี้คือวิธีแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆเขี่ยทิ้งใช่ไหม
เขี่ยทิ้งไปไม่ต้องกิน
แล้วก็มีมะเขือเทศ
มะเขือเทศคือมะเขือเทศจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าเราชอบเดี๋ยวอันนี้เราหั่นเป็นต้นหอมแล้วก็หั่นฝอยๆ
ซอยๆเหรอ
ใช่เอาแค่เอาแค่สองสามต้นพอไว้โรยหน้าให้มันน่ากินเฉยๆแช่เย็นๆแล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนไงแล้วเดี๋ยวรอให้มักกะโรนีเอ่อ
ให้ทุกอย่างเย็นใช่ไหม
ทุกอย่างมันเย็น ก็
ค่อยเอามาคลุก
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำสลัด
โอเคค่ะแล้วก็เรามาดูในส่วนของไก่กันบ้างนะคะอันนี้อกไก่นะ
อกไก่คือใช้สันในก็ได้มันก็จะนุ่มนุ่มกว่านิดนึงเอาไปแช่น้ำเกลือไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะดี
นุ่มกว่า ทำให้มันเค็มเหรอ
เออมันจะได้ซึมเข้าไปข้างในไงใส่พริกไทย
โรยเกลือพริกไทย อันนี้คือเพิ่มรสชาติให้กับอกไก่นะคะคือจริงๆแล้วอะเอาเข้าไมโครเวฟได้นะก็คือแค่หั่นมันฝรั่งใส่ลงไปแล้วเอาน้ำร้อนใส่ลงไปแล้วเข้าไมโครเวฟนะแต่อาจจะสักอาจจะนานหน่อยสักห้านาทีสิบนาทีอะไรค่อยๆก็คอยเอาออกมาดูว่ามันนิ่มเมื่อไหร่อะไรเงี้ยอย่าลืมหาภาชนะที่ทนความร้อนได้ดีด้วยนะชิเนมอนครับ ชิเนมอนทำอะไรหรอครับอันนี้คือที่นอนของเขาค่ะ ชิเน่ ฮะ เนี่ยนะ เออวันนี้ชิเน่จะได้กินสลัดมักกะโรนี <laughs> ก็ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะคะเราก็มาทำน้ำสลัดกันก่อน
จริงๆเราไม่ต้องทำน้ำสลัดคือเราซื้อน้ำสลัดสำเร็จรูปมา
เออเราจะทำทำไมวะเจ๊
ว่าต้องผสมไง
คือบางทีเนี่ยนะ
ปิ๊งมาช่วยเจ๊หน่อย
เรา
หน้ายังบวมครับ
เปิดตัวปิ๊งก่อน กว่าจะยอมเข้ากล้องเฮ้ย
หน้ามันทุเรศอ่ะ
ต่อมน้ำลายอักเสบ นางก็เลยกลายเป็น
แม่งเหมือนทัดดี้เลยฮะ
หน้า หน้า หน้ากากผ้าขี้ริ้วปิ๊งใส่บ็อกเซอร์ถ่ายคลิปอะ
หน้าเหมือนซังกุงมามะ
อ่ะเราก็
แล้วก็บีบ
ใส่ลงไปในถ้วยนะคะ
ใช่ก็กะกะเอาประมาณ สามช้อน
โหพระเจ้าแล้วก็ใส่มัสตาร์ดลงไปครึ่งช้อนชา แหมคอสกัวข้างบ้านไม่รู้เลยเหรอว่าทำอาหารอะ
ไม่ต้องหรอกแค่เมื่อวานนี้ร้องเพลงอะข้างบ้านก็ได้ยินไปถึงปากซอยแล้ว
คือกำลังแบบกำลังแบบนอนๆอยู่สักพักนึงย่า พระเจ้า
อันนี้แอบแถมมานิดนึงใส่มะนาวนิดนึง
เนี่ยเราต้องมีอะไรที่มันนอกเหนือจากส่วนผสมที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนแรกอะ ประเด็นคืออีเจประเด็นคืออีเจเพิ่งนึกออกเอาพิง เป็นไงบ้างอะ
เจ็บ
เจ็บอะไรหรอ
เจ็บกราม
ดูหน้าแบลเชียโอเคเอาลงไปนึ่งแล้วปิดฝา เย่ก็คือนึ่งจนกว่าจะสุกอะประมาณกี่นาทีหรอ
ใช่ ก็เข้าไปดูเรื่อยๆอ่ะ
ชอบทำอะไรอ่ะเนี่ย
สลัด
นี่นี่นัดกันยังวะ
เอ่อ
กินได้ไหมเนี่ยอะไร
ไม่ไม่อันนี้น้ำน้ำต้ม ใส่ไปสองใส่ไปสองช้อน เออพอละ
ทำไมต้องใส่น้ำด้วยอะ
มันจะได้ไม่เออให้มันเหลวหน่อย
เหลวๆหรอ
คือตาม
ก็ยังก็ยังอุตส่าห์ดันโดนใช้
คือตามสูตรถ้าเป็นตามสูตรแล้วอ่ะคือมันต้องใส่น้ำตาลไปอีกช้อนชาเว้ยซึ่งเราคิดว่า
ต้องใส่น้ำตาล
มันอ้วน
เครื่องเทศ
มันมันอ้วน
สารพัดของกุ๊กกิ๊กกิ๊กอันนั้น Powerpuff Girl
ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่รสชาติสาวน้อยสมบูรณ์แบบ
เกือบร่วง
มือไม้
ศาสตราจารย์ยูโทเนียมเติมสารพิเศษลงไปในส่วนผสมโดยไม่ได้ตั้งใจ
สารเคมี X
เติร์ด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 
<laughs> เอออร่อยวะ ใช้ได้เลย
ดีดลงมาประมาณ
ปิ๊งเจ๊ไหว้ละช่วยเข้าไปยืนข้างในได้ไหม
แบบนี้กันอ่าเสร็จแล้วนะคะ
คือเจ๊จะเคาะไปถึงพระเจ้าถังหังเกาจงเลยไหมล่ะเคาะจะแหม อะไรของป้าวะ เอออีกชื่อหนึ่งนะคะที่ปิ่มใช้เรียกเจ๊ป๊อปนะนั่นก็คือป้าเพราะนางชอบทำตัวเหมือนป้า
อ่ะ ตอนนี้ที่เราแช่ไว้เมื่อสักครู่ก็เย็นได้ที่แล้วอันนี้เราก็
ทำไมกูอ้วนจังวะเนี่ย
คือพวกเนี้ยที่มันเย็นแล้วเราก็ใส่อ่าใส่ลงไป เออไอ้ไอ้มดแดงนี่ว่ะ ตีสาม
พวกเนี่ยไอ้ยุคนี้แม่งยุคโมเดิร์นไนน์อะ
เซเลอร์มูนเว้ย
โมเดิร์นไนน์
เจ๊วันเสาร์อาทิตย์เนาะเราต้องรีบตื่นมาตอนเจ็ดโมงแล้วต้องมาดูเซเลอร์มูน
เออตื่นขึ้นมา ใช่อันนี้ก็อาหาร
เกิดมาก็การ์ตูนเน็ตเวิร์กแล้วอ่ะ
อ่ะแล้วอันนี้เราก็จะแบบก็เอา โอ้ยที่บอกว่าจะให้เข้านะให้ไม่เข้าพอจะให้ไม่เข้าก็จะเข้า
ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่มาเอ่อ follow นะฮะใน Instagram ใช่แล้วก็คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ใน
ในไอ จี เหรอ
YouTube นะครับ I appreciate that very much เหมือนเกย์เลยวะ ขอบคุณมากนะครับ รู้สึกดีมากๆเลย ไม่ไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นคนดังนี้มานานแล้ว ตั้งแต่อ้วน
เออแล้วสรุปทีสิทธ์เมื่อไหร่จะผ่านอ่ะ
<laughs> เมื่อไหร่จะผ่านไม่รู้แต่ว่าจะเสร็จอาทิตย์หน้าสำหรับน้องๆที่อยากเข้า เอ แบค ก็คิดคิดให้ดีๆก่อนเดี๋ยวเราจบอาทิตย์หน้านะครับทุกอย่างเคลียร์แล้วจะทำ
เราจะมีทริป
เดี๋ยวเราจะทำคลิปของเราละเดี๋ยวปิ๊งจะทำคลิป Channel ปิ๊งแล้วเดี๋ยวจะมาร้องเพลงด้วย
อ่ะแล้วเราก็อันนี้คือน้ำสลัดที่เราผสมไปเมื่อกี้นะคะ
น้ำสลัดใช่ เทไปเลย
อ้าวอันนี้คือใส่มักกะโรนีลงไปแล้วเหรอ
ใส่แล้วใส่มักกะโรนีลงไปแล้ว
แม่งเหมือนอ้วกเด็กเลย
เออเจ๊มันไม่เห็นจะน่ากินเลยอะ
มันอร่อยนะเว้ยคือมันแค่
อ่ะอ่ะอ่ะอยากพูดอะไรพูดอ่ะอ่ะ
ไอ้พวก American style เนี่ยแม่งเป็นอย่างเงี้ยชอบอะไรเลี่ยนๆ
ไม่ก็คือแบบมันเป็นอะไรที่มันง่ายๆไงแล้วก็มันเร็วๆตอนเช้าเข้าใจป่ะแบบบางทีเขาก็ทำค้างคืนกันไว้แล้วแล้วก็เออ
จริงเหรอวะนี่แม่งชั่วโมงกว่านะ
มันก่อนที่ขอชิมก่อนว่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไก่อกไก่
โอ้ chicken ป๊อกป๊อก
ฮะ
chicken ป๊อกป๊อกไง
ปิ๊ง
อืม
ไอ้
เนี่ย
มันก็โอเคนะเว้ย
มีคอมเมนต์เขาถามมาว่าคือเขาทุกคนก็ดูแบบปลื้มปิ๊งนะ
เคี้ยวยากมากเลยอะ
แต่ว่า คือเมื่อกี้ปิ๊งเกือบกินเข้าไปแล้วไงเจ๊เจ๊ก็ดึงออกมาก่อน
กินแล้วกินมันไม่กินล่ะ กินแล้วกินกิน
เออกิน
อะไรไม่รู้ตั้งแต่ยังยังจำความไม่ได้อ่ะไปยื่นเข้าปากเงี้ยตั้งแต่เป็นซีรีแลกอ่ะ มันเกิดก่อนไง มันมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ไงพอให้
เป็นไงเป็นไงอร่อยไหมเออปิ๊งมีคนถามมาว่า
ว่า
แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายของปิ๊งอ่ะ
อืม
คือมันหมายความว่ายังไงอ่ะสาวๆในทั้งสาวๆและและชายสาว
หรอมีคนถามด้วยเหรอ
เนี่ยพี่ปิ๊งหล่อมากเลยแต่แต่สังเกตเห็น
เนี่ย ไม่ได้
แหวนที่นิ้วนางด้านซ้ายของพี่ปิ๊งมันหมายความว่ายังไง
มันมีสองวง
มันมีสองวงไหนดูหน่อยอ๋อมีสองวง
เออ
อ่าแล้วไงต่อ
แต่ก่อนกระแดะจริงอ่ะอันเนี้ยซื้อใส่เองที่ยูเนียนมอลล์ไม่เคยถอดเลยตั้งแต่ ห้าปีที่แล้วมั้ง อืม
ห้าปีที่แล้วไม่เคยถอดเลย
เพราะว่าถอดไม่ออก
แม่งเอาไม่ออกเนี่ยดูดิ
นิ้วอ้วน
ประเด็นมันอยู่แค่นี้แหละคือมึงเอาไม่
ดึงไม่ได้แล้ว ซื้อใส่เองแต่ก่อนกระแดะมากคิดว่าคิดว่าตัวเองหล่อไงคนจีบเยอะไงแต่ก่อนอะเด็กๆนะ
อ๋อเออตอนนั้นฮอตตอนนั้นฮอตตอนนั้นฮอต
เออก็เลย ก็เลยใส่แหวนใส่แหวนแม่งเลยให้เขานึกว่าเรามีแฟนแล้วเออ
ใส่มันมา
อุ้ย
ไม่มีใครหาเลย กูนี่เซ็ง
ไม่มีใครกล้าเข้าหา
เออโคตรโง่เลยเศร้า
โอเคสาวๆก็สบายใจกันได้
เคลียร์นะฮะ เออมันดูคูลอะ
มันดูคูลเหรอแล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นนักเรียนอะ
กูว่ามึงเป็นพี่น้องกันเนี่ย
เสร็จ
ใครจะใส่ผลไม้อะไรเพิ่มเติมจะใส่แคนตาลูปใส่อะไรก็ใส่ไปเราก็ต้องเอาแรปมาแรป
อ่ะปิงแรปสิ
โอเค โยโย่
ต้องแบบพี่จิงโจ้ดิงงเจงงเจหน้ากากจิงโจ้ไงพี่เป๊กผลิตไง Versace on the floor อาจจะกิน all for me for me อ่ะ
ให้สารภาพเลย ไม่ได้ดู
คือเจ๊ป๊อปเป็นคนไม่ตามกระแสไม่ตามเทรนด์ไม่อะไรทั้งสิ้นนี่ยังดีนะที่ยังฟังเพลง
แช่ตู้เย็นแช่ตู้เย็นแช่ตู้เย็น
อ่ะใช่มีคนบอกว่าปิงหน้าคล้ายกับ เจมฮอร์โมนด้วย
เฮ้ยปิ๊งก็เคยเล่นฮอร์โมนนะเว้ย
เออใช่ปิงเคยเล่นฮอร์โมนนะคะเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดู
แต่ก่อนที่ยังผอม
เออ
เดี๋ยวจะผอมแล้วเดี๋ยวรอเสร็จ thesis ก่อน
เจ๊เห็นพูดอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้ว
อืมค่อยๆไปค่อยๆไป
ไก่สุกแล้ว
ไหนไหนไหนดูไก่หน่อยวู้
อันนี้คือหน้าตาที่
ไก่สุกแววหอมจุงเจ๊ทำไมเจ๊ต้องเอาแบบปกติมันต้องทำให้มันโป่งๆไม่ใช่หรอแบบพอดีอย่างเงี้ยทำไมทำไมต้องกดลงไปอย่างนั้นด้วยปะ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวมันมีไอน้ำขึ้นไง
อ๋อแค่ไม่อยากให้มันเปียก
ก็ ใช่เห็นไหมมันก็จะข้นแล้วเหนียวเหนียวพอมันเหนียวปุ๊บเราก็เตรียมกินได้เลย
กินได้ยังอ่ะ
ไก่อยากจะจิ้มโหยมือสกปรกอีกแล้วปิ๊งปิ๊งล้างก่อน
เนี่ยพี่สาวปิ่มก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
แม่งทำอะไรก็โดนด่า
<laughs> ขี้บ่นลองจากแม่ ปิ๊งอย่าเอา
อ้าว
เฮ้ยไอ้
แขน
เอ้ยไอ้แน่
นี่
อ้าวเนครั้งที่แล้วก็มานะ
ไม่ใช่เรื่องแล้วไม่ใช่เรื่องแล้ว
ครั้งนี้ครั้งนี้แกมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องแล้ว
เรื่องของกินนี่แกมาตลอดเลยนะชิเนมอนนะ
ทำไมชิเน่ ชิเน่อยากกินเหรอ
นี่แน่
โอ้ยเขาขอกินอีกแล้ว
คือถ้าเกิดเราเอาไปนึ่งอ่ะมันจะแบบมันจะชุ่มฉ่ำกว่าไง
อ๋อตาถ่ายรูปก่อน
อันเนี้ย อันเนี้ยเอาไปนึ่ง อันเนี้ยเอาไปซ่อง เอาไปสร้าง
โอ้ยเน่
ชิเนมอนแกเป็นหมาเห็นแกกินอีกแล้ว
ผมไม่ได้เป็นหมาเห็นแก่กินผมแค่ทำตามที่เจ๊แปมสอนมา
คือ
โอ้ยแปมโดนโดนพาดพิงอ๋อแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่บอกเอ่อที่ชมน้องแปมมานะคะน้องแปมก็ยิ้มแก้มปรีนะคะปากถึงคนผม
ปกติก็ปกติก็ปรีอยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แก้มปรีปากฉีกถึงรูหูนะเปล่าปากฉีกถึงโคนผมเลย <laughs> นางดีใจมากนะคะที่ที่แบบว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะบอกมาว่านางแบบดูเกาหลีมากน่ารักมากโน่นนี่นั่นคือตอนนี้นางดีใจมากนะคะขอบคุณมากๆเลย นี่ดูนางทำนะ
นี่นี่
นี่คือดูการตกแต่งของนาง โอ้โหทำเอาที่ผ่านมาที่เราทำนี่เป็นขี้เลย
น้ำใส่
อ่ะอ่ะ present หน่อย present หน่อยอ่ะอ่ะ
Macaroni salad
ฮะ
Maccarone Salad
เออทุกคนสังเกตจากสีหน้าปิงนะคือมันเล็งจะกินนานมากแล้วตั้งแต่เมื่อกี้ตั้งแต่นึ่งไก่ละ
จะ มีความมัน มีความมัน
แม่งโคตรจืดเลยอะ
ไม่ใช่เจ็บกราม
เอ้า
เอ้ามันก็ต้องจืดดีอกไก่
เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่ไง
ไม่ได้หมักแบบ
เฮ้ยมันไม่จืดนะมันเค็มอะนะ
เค็มไม่ใช่ครับ
ช่วยช่วย
อวยหน่อยได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่ตัดใหม่
อ่ะ
ไก่อร่อยมากไม่พูดว่าถ้าเกิดไม่พูดว่าอร่อยเดี๋ยวไม่ให้เงิน
พี่สาวเป็นคนจ่ายค่าขนมเดี๋ยวไม่ได้ตังค์
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่ให้เงิน
วันจันทร์วันจันทร์น้องจะน่ารักเป็นพิเศษ
เดี๋ยวชิมก่อน อืมอร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเลย อร่อยไหม ทำไมปิ๊งหัวเราะอย่างนั้นล่ะไหนไหนขอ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 
มันเหมือนอะไรวะ
เฮ้ย
ชิมหน่อย
คือเธออมไปแล้วอะ ตักแยกไปดิ
เจ๊ป๊อปน้องมันไม่ได้เป็นคางทูม
เดี๋ยวก่อน
น้องมันเป็นต่อมน้ำลายอักเสบ
นี่กูไม่ได้เป็นเอดนะ
เฮ้ยน้องหมิมกินมั่งดิ
แต่รู้ป่ะเจ๊ว่าใครจะชอบ
ไอ้ปั๊ม
ป๋า
ป้า
ป๋าชอบแน่นอนป๋าก็จะชอบกินอะไรที่แบบแป้งๆมันๆหน่อย
เหนื่อยเหรอ
ซึ่งซึ่งอาการ
เฮ้ยมันไม่มันมากเว้ย
ซึ่งจริงๆอ่ะป๋ากินไม่ได้ป๋าชอบกินฮันนี่โทสกับบิงซูคือไม่เข้าใจ
ต้องแบบว่าเดินหนีนะ
เออเผาป๋าดีกว่าตอนนั้นเรื่องเรื่องเรื่องโดนัทที่วัดอะไปปั่นน้ำถวายไปปั่นน้ำถวายพระคราวนี้หลวงพี่ก็ใจดีเลยเอาคริสปี้ครีมมาให้ป๊าเนี่ยก็เลยแบบว่าเห็นเลงและเลงกล่องและแต่หมอได้สั่งห้ามกินแต่ป๊าเนี่ยมองกล่องแล้วปิ่มเห็นแล้วปิ่มเห็นแล้วมองกล่องคราวนี้มองกล่องแล้วทำไงล่ะทุกคนกำลังวุ่นวายอยู่กับการปั่นนึกออกไหมแต่ปิ่มมันเห็นอยู่ปิ่มมามองอยู่สักพักนึงป๊าเริ่มเปิดกล่องสำรวจเราก็แบบป๊าอย่ากินนะกินไม่ได้นะโอเคป๊าก็ป๊าไม่ได้กินซะหน่อยป๊าแค่เปิดกล่องดูสักพักนึงน้องปิ่มหันมาอีกทีนึงป๊าหันหลังเว้ยเจ๊ป๊าหันหลังน้องปิ่ม
คือว่ามันคนละแบบ
<laughs> ป๊าเออป๊าหันหลังแต่คือมือข้างนึงอ่ะเหมือนถืออะไรอยู่นึกออกไหมเห็นแล้วว่าป๊าเอาเข้าปากต้องปิ่มพูดเลยปิ่มว่าป๊า ทำไรอ่ะจะทำท่าป๊าสะดุ้งดิ เฮ้ย <laughs> คือป๊าก็พูดเต็มปากเลยนะป๊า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 ไม่ทำอะไรเลยป๊าป๊าป๊าชิมเองป๊าชิมเนี่ยป๊ากินแค่ครึ่งชิ้นเองแล้วป๊าก็งับเข้าไปอีกคำหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดแล้วป๊าก็ค่อยวางลง <laughs> ป๊ายังฮะ
สงสารพ่อมากจะกินอะไรต้องแอบลูกกิน
เออแบบว่าแบบไม่ได้อะไรอย่างงี้
คุณค่าทางอาหาร
เฮ้ยแต่มันดูดีมากอะน่าเห็นบอกเลยไม่รู้คิดถูกหรือคิดผิดที่เอาพี่สาวเข้ามานะเนี่ยเข้าใจความละเมียดละไมของพี่สาวปิ่มยังและนี่นะคะก็คือเมนูในวันนี้ของเราสลัดมักกะโรนีอกไก่
นี่เห็นว่าเราขอกิน
นี่มาขอนี่มาขออ่ะไหนลองมาดูชีว่าชิเนมอน
เห็นไหมอ่ะ
จะกินไหม
กลัวหมาไม่กินบ้างเลย นี่นี่อันเนี้ย
โอ้ยมันกิน
อร่อยเหรอ
มันชอบครั้งที่แล้วมันฝรั่งเนาะไม่มันบดน่ะมันก็กินนะ
เออมันชอบมันเป็นหมาฝรั่ง
โอ้ชอบชอบกินชอบกินแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับสลัดมันฝรั่งอกไก่นะคะคือหน้าตาดูดีมากคือปิ่มมาขอเจ๊ป๊อปไปว่าเจ๊ป๊อปของง่ายๆนะเอาแบบทำง่ายๆแบบน้องๆที่อยู่หอจะได้ทำได้
ก็ทำง่ายนะ
ดูนางจับมา ขอห้าสิบให้พันห้าโอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ อย่าลืมกดแชร์ แล้วอย่าลืมกด subscribe กันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า ยังไงก็ฝากพี่สาวของปุ๋มปิ๋มเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่อยากให้มีการแบบว่าอยากให้เข้ามาครบสี่คนพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวปิ๋มจัดให้นะคะ อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันเสนอมาว่าอยากจะให้เล่นเกมอะไรนะ เพราะว่ามีหลายคนเสนอเข้ามาว่าอยากให้เล่นเกมด้วยกันสี่คนนะคะสำหรับวันนี้นะคะปุ๋มปิ๋มลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะในที่สุดก็มีคนคอมเมนต์ถึงฉันฉันดีใจมากขอบคุณมากขอบคุณมากโอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะที่ส่งมาถึงปิ่มและปิงและแปมนะคะ
คอมเมนต์ว่าอะไรเหรอ
ก็คลิปนี้ก็อยากจะทราบ feedback ของพี่สาวเหมือนกันนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าค่ะ
โสดนะคะ
อย่ามายุ่งกับฉัน